อันนี้เราตอบคำถามนี้เลยคำถามนี้อยากเล่ามานานแล้วนะคะ เป็นเคล็ดลับ แต่ก็ไม่ลับนะ เคล็ดลับหรือไม่ลับดีในการป้องกันการติดเชื้อในช่องท้องนะคะ ปกติแล้วคนไข้ที่นี่เนี่ยมีประมาณ 890 คนเนาะ เดือนหนึ่งจะมีคนไข้ติดเชื้อมาประมาณ 20 คนนะ เราเลยเน้นเสมอว่าจริงๆเราพูดเรื่องการป้องกันมากกว่าการรักษา เราไม่ได้ต้องการให้คนไข้เป็นแล้วมาหา เราต้องการให้ไม่เป็น เพราะคนส่วนใหญ่ไม่เป็นค่ะ ดังนั้นเนี่ย 6 ข้อนี้อาจจะเป็นข้อที่เหมือนอยากจะเล่าให้ฟังว่ามันมีบางเรื่องที่เป็นเรื่องง่ายๆ แต่ไม่อยากให้พลาดไปนะคะ อันแรกเนี่ย เป็นเรื่องเบสิกเลยนะทำทุกวันเลยคือการดูแลช่องทางออกของสายค่ะ การดูแลช่องทางออกของสายเนี่ยซึ่งก็คือการทำแผลนี่เองนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราก็ทำทุกวันเนาะ มีบ้างบางคนที่ทำวันเว้นวัน แต่ถ้าโดยทั่วไปไม่ได้ติดขัดอะไรก็อยากให้ทำทุกวัน ประเด็นหลักๆของการทำแผลเนี่ยคือจริงๆเขาต้องการให้คุณทำอะไรนะคะ ต้องการให้คุณตรวจแผล เพราะจริงๆแล้วเนี่ยบริเวณช่องทางออกของสายเนี่ย นี่เป็นท้องเรานะนี่เป็นสะดือเรานี่เป็นสายนะคะ ที่โผล่มาบริเวณช่องทางออกของสายเนี่ยเขาบอกว่าสามารถป้องกันการติดเชื้อได้เป็นพันเท่าของผิวหนังปกติ ผิวหนังคนปกติเชื้อโรคเข้าไม่ได้อยู่แล้ว บริเวณนี้ยิ่งร้ายไปกว่านั้นอีกก็คือ ถ้าคุณสามารถมองผ่านทะลุเข้าไปได้เนี่ย ตัวสายเราเนี่ยมันจะปักเข้าไปในท้องเรา จะมีคัฟอยู่2อันนะคะ อันนี้คือท้องเรานะคะ แล้วก็อันนี้คือผิวหนังเรา ส่วนลึกๆที่เรามองไม่เห็นเนี่ย ถ้าเรามองทะลุลงไปได้ที่มันจะตันเนี่ย มันจะตันอยู่ที่ประมาณ 2-3 เซน ส่วนลึกๆที่อยู่ข้างในที่สุดก่อนที่มันจะตัน เข้าท้องเราไม่ได้เนี่ยนะคะ จะมีเนื้อแดงๆที่เขาเรียกว่า granulation tissue เนาะ เนื้อแดงๆเหล่านี้เนี่ย ดีมากเลยนะคะ มีเม็ดเลือดขาวอยู่ สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยตัวมันเอง เพราะฉะนั้นทำให้ผิวหนังบริเวณนี้ค่อนข้างดีป้องกันการติดเชื้อได้เยอะ เราเลยมีหน้าที่ที่จะเลี้ยงดูเนื้อแดงๆเนี่ยให้อยู่ลึกที่1ใน3ของช่องทางออกของสายเสมอ วิธีเลี้ยงดูมันก็คืออะไร ทุกครั้งที่พยาบาลเขาสอนคุณสายที่มันเข้าไปอยู่ในท้องนะส่วนที่เราวาดเป็นเส้นประนี่คือส่วนที่อยู่ในท้องนะคะทุกครั้งที่พยาบาลก็สอนคุณทำแผลอะไรเสร็จสับปุ๊บก็จะบอกว่าให้คุณทิ้งสายลงตามแรงโน้มถ่วงของโลกติดสายให้แน่นตรึงให้อยู่กับที่เพื่อให้แนวของสายตรงกับแนวที่อยู่ด้านใน เรามองทะลุผิวหนังไม่ได้เราเลยต้องปล่อยสายลงไปแล้วดูว่ามันอยู่แนวไหนแล้วเราค่อยติดพลาสเตอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดต้องการอยู่แค่นี้คือต้องตรึงแน่น และถูกตำแหน่งค่ะแน่นและถูกค่ะ ไม่ให้มันขยับตรงนี้เลยเพราะเมื่อไหร่ที่คุณติดสายไม่ดีเนี่ยตัวสายที่เอียงเนี่ย เพราะว่าเราติดแบบไม่สนใจคนไข้บางคนไม่ได้ทำไม่ได้มาเรียนเองหรือพอเรียนเรียนไปนานๆแล้วลืมประเด็นสำคัญเนี่ยพอคุณติดสายเอียงเอียงปุ๊บเนี่ย ผิวหนังตัวนี้มันจะเหมือนถูกถลอกให้เปิดออก พอผิวหนังตัวนี้ถูกถลอกให้เปิดออกร่างกายเราจะมีกลไกบางอย่างที่เม็ดเลือดขาวต้องมาซ่อมแซมมันก็จะแบ่งตัวมาจากข้างล่างนะคะแบ่งมาเรื่อยๆเป็นเนื้อแดงๆติ่งใหญ่ๆขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ เมื่อไหร่ที่เกิดติ่งแดงๆถ้าคุณเปิดแผลมาแล้วคุณเห็นติ่งแดงๆที่เนื้อนี้ไม่เจ็บนะไม่มีหนองนะแต่แปลว่าคุณต้องทำอะไรผิดสักอย่างจนทำให้เนื้อแดงๆข้างล่างมันต้องแบ่งตัวขึ้นมาเพื่อช่วยกันแก้ไขข้างบน จะทำให้สูญเสียคุณสมบัติในการป้องกันการติดเชื้อที่เป็นพันเท่าของผิวหนังปกติทันที เมื่อไหร่คุณมีติ่งเนื้อแดงๆคุณไม่ต้องรอให้มันเบิกบานใหญ่โตเป็นดอกกระหล่ำก็ได้นะคุณมาก่อนได้ตั้งแต่มันเล็กๆเพราะคุณจะเห็นก่อนค่ะ พยาบาลเนี่ยเขาจะใช้ silver nitrate หรือเกล็ดเงินสะเก็ดเงินเล็กๆเนี่ยวางลงไปบนสีแดงๆอันนี้การวางเกล็ดเงินเล็กๆลงไปเนี่ยมันจะเหมือนการทำให้มันไหม้แต่ไหม้เฉพาะจุดเลย เหมือนกับเอาบุหรี่จี้แต่อันนี้ไม่ใช่บุหรี่แต่เป็นเคมีคือเป็นเกล็ดของ silver ค่ะพอเขาจี้ปุ๊บเนี่ยเนื้อตรงนี้มันจะหายไปเนาะ แล้วเขาก็จะจับสายเนี่ยให้ติดถูกต้องเนื้อหายไปแล้ว ติดสายให้ถูกต้องแล้วก็ต้องมาทำแผลทุกวันค่ะเพราะเหมือนร่างกายมันต้องเซตใหม่ งอกเป็นผิวหนังเข้ามาปิดใหม่เพราะว่ามันเพิ่งทำลายอันที่ผิดปกติไป ขึ้นกับความรุนแรงเลยบางคนเนี่ยมาช้าติ่งเนื้อใหญ่มากนะคะ ล่าสุดเนี่ย มาทำแผลเดือนนึงอะ มาแบบว่า ติ่งเนื้อเบ้งเท่งเลยจริงๆเรายังคิดอยู่เลยว่าแปลกใจว่าทำไมติ่งเนื้อเขาถึงใหญ่ขนาดนี้แสดงว่าเวลาที่มาตรวจคนไข้อะไม่ได้เอาคนไข้มา หรือคนไข้เนี่ยเวลาเรียกมาแล้วไม่ยอมเข้าไปให้ดูแผล ดังนั้นเวลาที่คุณมา OPD ทุกครั้งจริงคุณอย่าหลีกเลี่ยงการให้พยาบาลเปิดแผลดูเพราะว่ามันกลายเป็นว่ายิ่งสะสมให้ติ่งเนื้อนี่ดูใหญ่จนไม่น่าเชื่อว่าเอ๊ะคนนี้ทำไมเราไม่ได้ดูแผลเขาทุกเดือนหรออย่าไปหนีหายพยาบาลไปเวลาเขาบอกว่าดูแผลหรือยังดูแผลหรือยังให้เขาดูเหอะ แล้วคุณจะได้ไม่พลาดสิ่งง่ายๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมทำแผลแล้วต้องทำไมนะคะ ข้อที่สำคัญของมันคือทา antibiotic หรือยาปฏิชีวนะค่ะ ตรึงสายให้แน่นและถูกต้องนะคะ แล้วก็ข้อที่3คืออะไร ทายา ปฏิชีวนะ การทายาปฏิชีวนะที่ช่องทางออกของสายเนี่ยก่อนที่คุณจะตรึงแผลให้แน่นและปิดก๊อซเนี่ย ป้องกันการติดเชื้อที่แผล และป้องกันการติดเชื้อในช่องท้องได้ทั้งสองอย่างเลย ยาไม่แพงเลย อย่าไม่ทางานวิจัยในโลกนี้ชัดเจนมากในการทาค่ะ ดังนั้นเนี่ยคนไหนที่ทาบ้างไม่ทาบ้างเนี่ยก็อยากจะแนะนำว่าอย่าไปละทิ้งสิ่งง่ายๆเหล่านี้ค่ะ อันนี้เป็นการเป็น 1A กับ 1B เลยนะพอดีคุณอาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะ แต่ว่า evidence base คือหลักฐานทางการแพทย์เชิงประจักษ์ค่อนข้างดีมากเลยนะ ในการป้องกันการติดเชื้อในช่องท้องและที่ผิวหนังด้วยนะ คือที่ช่องทางออกของสายอยู่ในเลเวล 1A กับ 1B เลยนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 เนี่ยคือ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนน้ำยาละ นะการเปลี่ยนน้ำยาเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนน้ำยาและมี evidence base คือหลักฐานทางการแพทย์ว่าสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ก็คือ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรดีเนาะแต่ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า flush before fill ค่ะ เพราะว่าที่คุณ ได้รับการสอนว่าพอเราปล่อยน้ำยาออก ก่อนที่เราจะปล่อยน้ำยาจากถุงบนเข้าท้องต้อง ล้างสายก่อน ถ้าเป็นภาษาไทยคงจะใช้คำนี้เนาะคือล้างสายก่อนค่ะ ล้างสายก่อนต้องทำยังไงนะคะ นับ 1 นับ 2 นับ 3 นับ 4 นับ 5 อย่านับเร็วมาก เพราะว่ามันยังไม่ทันล้างหมดเลย เธอก็เลิกแล้วนะแปลว่าแทนที่เธอจะปล่อยน้ำจากถุงบนล้างสายตั้งแต่ข้างบนลงไปเรื่อยๆจนถึงลงถุงล่างเสร็จ เธอนับ 1 2 3 4 5ตายมันยังไม่ทันได้ล้างใดๆเลยเธอ เพราะเธอนับเร็วมากค่ะ เชื่อไหมว่านี่คือ 1A นะ แปลว่ามีหลักฐาน evidence ทางการแพทย์ว่าป้องกันการติดเชื้อได้ระดับดีมาก แล้วข้อที่อีกข้อหนึ่งของมันก็คือการที่คุณล้างสาย flush before fill ก่อนที่จะเติมน้ำลงไปในท้องเราเนี่ย มันจะไล่ลม บางครั้งเนี่ยมันจะมีลมอยู่ในสาย ถ้าคุณไม่ได้นับ1ถึง5แบบครบถ้วนจริงๆเนี่ย พอคุณปล่อยออกไปแล้วยังเหลือค้างลมอยู่เนี่ย พอคุณปล่อยน้ำ 2,000 ซีซีเข้าท้องตัวเองมันจะค่อยๆผลักลมเข้าไปในท้องเรื่อยๆค่ะ ถ้าคุณทำแบบนี้บ่อยๆเนี่ย ลมในท้องมันจะเยอะ ลมในท้องนี่ไม่ได้อยู่ในลำไส้ เป็นลมที่อยู่ในท้องแต่นอกลำไส้ มันจะลอยขึ้นชนกระบังลมทำให้คุณปวดท้องร้าวไปไหล่ได้ค่ะ พวกนี้ปวดค่อนข้างรุนแรงเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณมีอาการแบบนี้เนี่ย แปลว่าคุณน่าจะทำอะไรไม่ถูกอยู่บางอย่าง เช่นไม่ได้ flush before fill คือไม่ได้ไล่อากาศจนหมด การไล่อากาศจนหมดป้องกันการติดเชื้อและป้องกันอาการปวดที่เราเล่าให้ฟังได้ ไม่มียานะคะ ลมที่อยู่นอกลำไส้และอยู่ในท้องมันจะค่อยๆถูกดูดซึมไปเรื่อยๆเอง แต่มันใช้เวลาหลายชั่วโมงหน่อย คุณก็จะปวดเยอะอยู่หน่อย แล้วเดี๋ยวมันจะหายเองค่ะ อย่าลืมทำนะเนี่ยข้อนี้เห็นอย่างเงี้ยบางทีมีคนไม่ทำทั้งที่จริงๆมันดีมากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเปลี่ยนน้ำยาอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราก็มักจะเน้นอยู่เรื่อยๆนะคะ คือคุณต้องทำให้ถูกครบทุกขั้นตอนค่ะ ไม่ข้ามขั้นตอนค่ะ ดังนั้นเนี่ย กระบวนการต่างๆเนี่ยหมอเข้าใจว่าทุกๆท่านเนี่ยน่าจะมีความที่ทำมานานจนจำได้ เป็นแบบที่หนึ่งเนาะคือจำได้แล้วก็ไม่ทำค่ะ <laughs> จะมีคนที่รู้ว่าต้องทำอะไรแต่ไม่ทำ อันนี้ยากที่สุด เพราะว่าเขาจะเริ่มพอหลายปีหลายปีผ่านไปเขาจะเริ่มดำริคิดเอาเองว่าฉันทำแบบนี้ก็ได้ อันนี้แก้ยาก นึกไว้เสมอว่าทุกอย่างที่เขาสอนเกิดจากงานวิจัยทั้งสิ้นก่อนที่คุณจะข้ามอะไรไปไม่ทำอะไรเนี่ยให้คุณทบทวนดีๆว่าคุณจะทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่าค่ะเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าต้องทำแต่คุณเลือกที่จะไม่ทำค่ะ อีกแบบนึงคือจำไม่ได้จริงๆ จำไม่ได้จริงๆก็มีเพราะว่าไปสอนกันเองตัวเองไม่ได้เรียนและตัวเองก็ ไปสอนไปรับฟังจากคนอื่นมาพอรับฟังมามันจะขาดอะไรไปบางอย่างแล้วพอคุณทำซ้ำๆไปแล้วแบบไม่ถูกเนี่ยมันจะเริ่มจำไปเลยว่าไอ้สิ่งที่ไม่ถูกเนี่ยคือสิ่งที่ถูกค่ะ อันเนี้ยยังแก้ได้หน่อยนะเพราะว่าเขายังพอมีจิตสำนึกอยู่ว่าเราน่าจะทำไม่ถูกอ่ะเพราะเราไม่ได้เรียนค่ะแล้วเราเจอคนไข้แบบนี้เราก็ยังพอช่วยได้ค่ะ ข้อที่4นะคะที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนน้ำยาที่เราอยากจะฝากไว้นะคะก็คือเรื่องภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรดีนะการปนเปื้อนละกันเนาะ การปนเปื้อนคืออะไร เวลาที่เราปิดจุกอยู่ เชื้อโรคเข้าไม่ได้เลยนะเพราะจุกมันปิด แปลว่าข้างนอกไม่มีทางเข้าตัวได้เวลาที่คุณเปิดจุกออกแล้วเอาถุงมาเสียบ เชื้อโรคก็เข้าไม่ได้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่คุณเปิดจุกออกแล้วมือไปโดน เปิดจุกออกแล้วปลายสายไปสะบัดโดนโต๊ะไปสะบัดโดนเสาน้ำเกลือแปลว่าอันนี้ปนเปื้อนแล้วค่ะ แปลว่าคุณอย่ามาต่อสายแล้วปล่อยน้ำเข้าท้องไปเพราะมันจะทำให้แบคทีเรียที่เปื้อนอยู่ตรงนี้เข้าท้องคนไข้ได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่คุณมีลักษณะแบบนี้ภาษาหมอเรียกว่า wet contamination ได้ก็คือคุณชนและยังปล่อยสายหรือคุณเห็นว่าสายรั่ว แล้วคุณไม่มา เวลาคนไข้สายรั่วเป็นได้นะคะเช่นอย่างที่เราเคยบอกไปเนาะอย่าพยายามใส่กางเกงที่เป็นซิปบางทีรูดโดนสายบ่อยๆตำแหน่งนี้มันโดนคมของซิปได้ อย่าใช้เข็มกลัดรัดเอวเวลากางเกงหลวมเพราะว่าเข็มกลัดสามารถทิ่มโดนสายได้ พวกนี้เนี่ยเวลาสายรั่วหรือว่ามือโดนทำไงนะคะต้องมาโรงพยาบาลอยู่แล้วเพราะถือว่ามันปนเปื้อนแล้วแต่ว่าก่อนมาให้หักสายเหนือตำแหน่งที่รั่วเอาหนังสติ๊กรัด ถ้ามีจุกปิดได้ก็มีจุกปิดมีจุกไม่ปิดก็ไม่ต้องปิดแล้วแต่สะดวกแต่ประเด็นคือต้องหักสายเหนือตำแหน่งที่รั่วหรือตำแหน่งที่เรามือโดนเสร็จแล้วรัดหนังสติ๊กและรีบมาโรงพยาบาลเพราะพยาบาลจะให้ยาฆ่าเชื้อทันทีเพราะถือว่าปนเปื้อนแล้ว นัดวันรุ่งขึ้นเพื่อตรวจว่าติดเชื้อหรือไม่แล้วก็เลิกลากันค่ะถ้าไม่ติดเชื้อค่ะอย่าสวดมนต์อย่างเดียวบางคนมือไปโดนหูสวดใหญ่เลยนะอย่าให้เชื้อโรคเข้าอย่าให้เชื้อโรคเข้า <laughs> แนะนำว่าสวดไปด้วยมาโรงพยาบาลไปด้วยน่าจะปลอดภัยกว่าอยากจะสวดก็ไม่ว่าอะไรค่ะแต่ช่วยมาโรงพยาบาลด้วยนะคะ โอเคต่อ